เดินมาจากนู่นเลย ไปไกล ว่า
เหนื่อย
เหนื่อยด้วย
เหนื่อย
เหนื่อยมากเลย
เพราะว่า
ผมช่วยสองร้อยนะ ผมไม่มีผมก็ไม่มี
ผมก็
ก็ก็ ก็ไปก็ก็ได้ ก็ต้องเดิน ไปนู่นเลยอย่าไปเดินข้ามอยู่ข้าง ข้าว ขาย ขอบคุณมากครับช่วยเหลือ
ผมช่วยได้แค่นี้เนาะ
ไม่เป็นไร
ครับครับครับผม
เพราะว่าผมก็ สู้กับชีวิตได้แค่ไหนก็แค่นั้น
ครับครับผม
เพราะว่า อายุเรา มากแล้ว
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ดูไว้นะครับเด้อถ้าใครมีลูกมีหลานนะให้ดูแลดูแลพ่อแม่นะครับอย่าปล่อยออกมาอย่างนี้เนาะน่าสงสารแกนะครับอันนี้ผมไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะผมช่วยไปสองร้อยนะครับ ให้เงินติดตัวแกไว้สองร้อยผมก็ไม่มี เงินมันมีอยู่ในบัญชีนะครับแต่ไม่ได้กดออกมาก็ช่วยให้แกได้แค่นั้น อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่อยากจะข้ามถนนกลัวแกไปกินเหล้าเนาะ ครับ ถามว่าจะเดินไปไหนเดินไปเรื่อยๆไม่รู้จะว่าไงเนาะครับเนาะ ให้น้ำให้ขนมให้เงินไปสองร้อยครับผมคนไทยด้วยกันเนาะช่วยกันได้ก็ช่วยกันครับผม เดี๋ยวผมจอดเช็ครถเช็คลาต่อครับหุงข้าวหุงปลานะครับพี่น้อง จอด หุงข้าวพี่น้องเตรียมเสบียงครับเดี๋ยวผมจะรัดสเตย์ใหม่นะครับเนาะ อ่าฝั่งนี้ถ้าเราดึงอย่างนี้ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับให้ให้เราสลับสายสเตย์นะครับ เอาตัวแยกไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วเอาตะขอมาเกาะฝั่งนี้นะครับนะ อันนี้ผมวิ่งงานมาเมื่อคืนนะครับดูพี่น้อง กลัวอะไรไม่กลัวนะครับกลัวมันหล่นใส่รถเขาเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยรัดเชือกมา ไอ้สเตย์ตรงไหนที่มันตึงเราก็แยกใหม่นะครับ อย่างนี้นะพี่น้องนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องอันนี้มันอยู่แล้วครับมันไม่ดิ้นแล้วเนาะมันไม่ไหลแล้วแต่เรา เอาเพื่อความชัวร์นะครับเอาความชัวร์ความแน่ใจของเราอันนี้มันแน่นแล้วมันไม่ไหลแล้ว ครับผม เดี๋ยวผมจะแยกแยกเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับตรงตรงที่มันป่องออกมานะครับแต่มันก็ไม่ไหลหรอก แต่เพื่อความชัวร์เนาะพี่น้องเนาะ เราดูดีๆนะครับอย่าถ้าอย่างเงี้ยมันหล่นใส่รถเขาได้เนี่ย ยางรถเราด้วยนะครับเนี่ยแบบนี้นะ ทิ้งไปเลย ไม่ว่าเขาว่าเรานะครับ ถ้ามันหล่นลงไปใส่รถเขาเราก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ หุงข้าวครับ จอดหุงข้าวเนาะ อันนี้อยู่กำลังจะเข้าด่านขุนทดนะพี่น้องเด้อ เข้าด่านขุนทดครับ เมื่อกี้ก็ช่วยลงไปคนหนึ่งเนาะผมกำลังหุงข้าวอยู่แกเดินผ่านมาบอกว่าจะเดินไปเรื่อยๆเหนื่อยไหนก็พัก เดินออกมา เอออ่าดูพ่อแม่เด้อถ้าใคร เป็นลูกเป็นหลานอย่าปล่อยให้พ่อแม่มาอย่างนี้นะครับ มันลำบากครับลำบากอันตรายเนาะเห็นแล้วผมก็เออช่วยได้เท่าที่ผมช่วยนะครับเนาะ ผมให้แกเงินติดตัวแกไปสองร้อยกับน้ำกับขนมครับ ผมก็ไม่มีนะพี่น้องเนาะ ชีวิตขับรถมันก็ไม่ได้อะไรมากมายก็ช่วยเท่าเท่าที่เราช่วยได้ครับผม เดี๋ยวผมจะสอนในเนี่ยนะพี่น้องเนอะถ้าดูถ้าถ้าอย่างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนี้ให้เราสลับนะครับ ให้เราสลับสาย แล้วเหล็กมันจะไม่ไหลไปไหนนะครับ ถ้าสมมุติว่า ฝั่งแยกสเตย์เราอยู่ฝั่งนี้เนาะ แยกสเตย์ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราดึงฝั่งนี้นะครับ ถ้าเหล็กมันยังไหลมาให้เรามาเกาะฝั่งนี้ เกาะฝั่งนี้แล้วไปแยกสเตย์ฝั่งนู้นนะครับ ตัวแยกให้อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อ่า อันนี้พี่น้องเห็นไหม อันนี้ตัวแยกนะครับ ตัวแยกมันอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ตัวแยกมันอยู่ฝั่งนี้ แล้วทีนี้ให้เรามาเกาะตัวกลางนะครับ เกาะกลางอีกเส้นหนึ่ง แล้วเอาตัวแยกไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูด้วยกันพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปโยนสเตย์จากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับ พี่น้องคอยดูนะ เหมือนเดิมนะครับ สอดสอดให้ ให้ตัวนี้มันอยู่ข้างนอกนะครับ มันจะมีลายดำกับลายขาวนะครับ ให้สอดอยู่ข้างนอก แต่ขอต้องหันเข้าในนะครับ แต่ขอต้องหันเข้าใน ให้สอดจากข้างในมา อย่างนี้นะครับ ดึงผม ยักทีนี้ โอเค เก็บสายก็เหมือนเดิมนะครับเก็บสาย เราแย่เข้ารูตรงรูแยกก็เหมือนเดิม อย่างนี้เนาะดึงเข้ามาประมาณประมาณนี้นะครับ แล้วก็พับเข้ามา โอเคอย่างนี้นะครับ เก็บสายให้เก็บอย่างนี้ ม้วนตัวนี้มานะครับ อึ๊บโอเคครับ เรียบร้อยครับผม อันนี้คือการเก็บสายนะครับเก็บสายเวลาเราแยกเราก็ดึงขึ้นนะครับ หุงข้าวหุงปลาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผมไปทางผมไประยองนะครับอ่าอำเภออะไรนั่นนิคมพัฒนาอะไรเนี่ยครับผม เดี๋ยวเจอกันนิคมพัฒนานิคมพัฒนาครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผมขอบคุณมากมายนะครับ